Just talk just tell คุยสบาย เข้าถึงง่าย ได้สาระดีดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Judge Talk Just Tell นะคะ ดิฉันนางสาวเพชรรัตน์ สะพังผล ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำสำนักประธานศาลฎีกา วันนี้กลับมาพร้อมกับอีกหนึ่งมิติใหม่ของการที่นำเสนอข้อมูลดีๆค่ะ จากศาลแพ่งอยู่ไม่ไกลเรานะคะ แต่มีบริการดีๆเพิ่มเติมมากมายในทุกๆปีค่ะ และปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านสุวิชา สุขเกษมหทัย รองอธิบดีศาลแพ่ง จะมาพูดคุยกับเราค่ะ ขอกราบสวัสดีท่านอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้รับฟังครับ
ค่ะ วันนี้ท่านอาจารย์กลับมาอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่ก่อนหน้าได้ให้เกียรติมาพูดคุยเรื่องของการไกล่เกลี่ยนะคะ วันนี้ค่ะท่านจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องดีๆและโครงการดีๆที่ศาลแพ่งได้จัดสรรให้กับประชาชน จะมีอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันก่อนเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะศาลแพ่งมีภารกิจเยอะมากๆ อยากให้ท่านอาจารย์ได้พูดถึงภาพรวมเกี่ยวกับคดีที่ศาลแพ่งพิจารณาอยู่ว่ามีประเภทอะไรแล้วมีอะไรบ้างที่น่าสนใจในปัจจุบันนี้คะ
ครับอย่างอื่นก็ต้องเอ่อเรียนท่านผู้รับฟังนะครับว่าในส่วนของศาลแพ่งเราเองเนี่ยรับผิดชอบคดี เอ่อพิจารณาพิพากษาคดีเกี่ยวกับคดีแพ่งอย่างเช่นคดีซื้อขายคดีละเมิดขับรถชนกันคดีเรื่องผิดสัญญาจ้างสร้างบ้านจ้างทำของต่างๆนะครับกู้ยืมค้ำประกันจำนองจำนำผิดสัญญาเช่าซื้อนะครับในศาลแพ่งเนี่ยเราเรียกประเภทคดีนี้ว่าเป็นประเภทคดีสามัญนะครับซึ่งมีทุนทรัพย์ตั้งแต่ สามแสน บาทขึ้นไปจนกระทั่งถึงพันล้านแหละครับศาลแพ่งเราทำประเภทคดีนี้นอกจากนั้นในศาลแพ่งของเราก็ยังมีแผนกอีกสามแผนกนะครับที่มีอำนาจในการพิจารณาคดีเป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างเช่นแผนกคดีสิ่งแวดล้อมนะครับเราก็พิจารณาคดีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ก่อให้เกิดการละเมิดแล้วทำให้สภาพแวดล้อมได้รับความเสียหายเราก็มีการพิจารณากำหนดในเรื่องของค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของคดีผู้บริโภคผู้บริโภคได้รับความเดือดร้อนนะครับเนื่องจากซื้อสินค้าแล้วสินค้าไม่ปลอดภัยนะครับผลิตไม่ได้มาตรฐานมาฟ้องหรือว่าผู้ประกอบการเขาได้รับความเสียหายเนื่องจากผู้บริโภคเขาผิดนัดผิดสัญญาอย่างเงี้ยเราก็จะนั่งพิจารณาพิพากษาคดีส่วนอีกประเภทคดีหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย ถามว่า มีปริมาณมากแล้วก็ยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์เข้ามามากก็คือคดีซื้อขายออนไลน์นะครับแยกซึ่งมาจากคดีผู้บริโภคนั่นเองก็คือผู้ที่ซื้อสินค้าจากแอปพลิเคชันต่างๆอย่างเช่น Lazada ชิป Shopee หรือว่าจาก เฟซบุ๊กต่างๆเนี่ยซื้อสินค้าแล้วไม่ได้รับสินค้าหรือสินค้าไม่ตรงตามปก นะครับไม่ได้มาตรฐานนะครับจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้ไม่ได้สินค้ากลับคืนมาอย่างนี้ฮะเขาได้รับความเสียหายเขาก็ยื่นฟ้องทางออนไลน์เข้ามานะครับเราก็จะรับฟ้องทางออนไลน์คุณไม่ต้องยื่นไม่ไม่ไม่ต้องเดินทางมายื่นฟ้องที่ศาลนะครับทุนทรัพย์ที่ยื่นฟ้องเนี่ยก็ตั้งแต่มีเอ่อ ห้าสิบบาทจนกระทั่งถึงเอ่อ เป็นร้อยเป็นพันนะครับเข้ามานะครับเราก็จะมีการพิจารณาคดีแบบออนไลน์นะครับในเรื่องของประเภทคดีที่เรารับผิดชอบอยู่ในในศาลแพ่งอยู่ตรงนี้ครับ
ฟังดูแล้วศาลแพ่งมีภารกิจในการรับผิดชอบหลายคดีมากเลยนะคะท่านอาจารย์ตั้งแต่คดีที่ค่อนข้างอาจจะไกลตัวสักนิดหนึ่งสิ่งแวดล้อมมาจนถึงที่ใกล้ตัวที่สุดเป็นเรื่องที่ปัจจุบันมากๆก็คือพวกซื้อขายออนไลน์ทีนี้ ภารกิจเยอะขนาดนี้ปริมาณคดีปัจจุบันนี้น่าจะพอสมควรไหมคะท่านอาจารย์
ครับถ้าถามเรื่องปริมาณคดีของศาลแพ่งเนื่องจากเป็นศาลหลักของ ของคดีแพ่งทั่วไปนะครับปริมาณคดีเนี่ยแต่ละปีเนี่ยเพิ่มเข้ามาเป็นจำนวนมากแม้จะมีผลกระทบทางด้านโควิดนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเอ่อสามปีมาแล้วเนี่ยแต่ผลของคดีแพ่งเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะครับยิ่งกลับให้มีปริมาณคดีเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามีปัญหาเรื่องโควิดแล้วลูกจ้างหรือว่ามีการเลิกจ้างจากงานต่างๆก่อให้เกิดผลกระทบว่าไม่มีเงินไปผ่อนชำระหนี้คดีเข้าสู่ปริมาณศาลเป็นจำนวนมากซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเริ่มฟ้องคดีณวันนี้เนี่ยศาลแพ่งเราเนี่ยจะมีนัดพิจารณาคดีต่อเนื่องถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสองปีนะครับถามว่าเป็นระยะเวลานานไหมผมว่าเป็นระยะเวลานานครับเพราะว่าคดีแต่ละคดีที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะกำหนดนัดเป็นลำดับขั้นตอนกันไปนะฮะเราจะมาเอาคดีที่ฟ้องที่หลังมากำหนดวันนัดก่อนมันก็ไม่ได้เพราะว่าระบบในการพิจารณาคดีต่อเนื่องเนี่ยเราก็จะมีศูนย์นัดความกำหนดวันนัดไว้ให้แต่ละแต่ละคนแต่ละคดีเข้าไปเรียงลำดับขั้นตอนกันไปเพื่อเพื่อไม่ให้ก่อให้เกิดการลักลั่นนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมันก็จะเป็นอุปสรรคในในการพิจารณาพิพากษาคดี นะครับแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของการพิจารณาพิพากษาคดีของเราเนี่ยเอ่อเราก็ทำไปนะครับแต่เราก็ยังมีระบบทางแยกหรือระบบทางเลือกที่สามารถที่จะใช้ควบคู่ไปกับการพิจารณาคดีได้ก็คือระบบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่ง นะครับการไกล่เกลี่ยระบบข้อพิพาททางแพ่งเนี่ยศาลแพ่งเราก็จะมีศูนย์ไกล่เกลี่ยหรือประนอมข้อพิพาทนะครับจัดตั้งเพื่อรองรับถ้าคดีไหนเขาอยากจะพิจารณาคดีไปก็เข้าสู่ระบบการพิจารณาคดีต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเขาบอกว่าเขาคุยกันได้เราก็จะส่งเข้าศูนย์ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทอันนี้เข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ยโดยเราจะมีผู้ประนีประนอมเนี่ยทำหน้าที่เป็นคนกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยให้นะครับถ้าพิจารณาเราก็ใช้ผู้พิพากษานะครับถ้าไกล่เกลี่ยในศูนย์ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทเนี่ยเราก็จะใช้ ผู้ประนีประนอมที่ได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ขึ้นทะเบียนจากสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่เป็นคนกลางคอยชี้แนะคอยให้คำปรึกษานะครับถ้าเพื่อให้คู่ความเนี่ยได้เข้ามาตกลงกันด้วยความสมัครใจของคู่ความทั้งสองฝ่ายนะครับตรงนี้
ถือว่าเป็นการบริหารจัดการคดีที่เฉียบแหลมมากนะคะ ที่มีการนำระบบการไกล่เกลี่ยเข้ามาวางจุดให้มันพาราเรลไปกับกระบวนพิจารณาคดีที่มีปริมาณคดีมาก ทีนี้ตั้งแต่ปัจจุบันนี้จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถือว่าเป็นระยะเวลานานมากพอสมควร แต่ว่าพอฟังแล้วศาลแพ่งมีเรื่องของการไกล่เกลี่ยเข้ามาเพื่อเป็นทางอีกทางหนึ่งหรืออาจจะเป็นทางเลือกให้กับประชาชนหรือว่าอีกส่วนหนึ่งอาจถ้าเป็นประเภทคดีก็อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัตินะคะคือต้องเข้าสู่การไกล่เกลี่ยก่อน ทีนี้พอทราบมาว่าศาลแพ่งมีโครงการดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการไกล่เกลี่ยอยากจะให้ท่านอาจารย์ลองพูดคุยก่อนที่จะไปสู่โครงการนั้นนะคะว่าการไกล่เกลี่ยปัจจุบันนี้ค่ะมันมีรูปแบบอะไรบ้างแล้วแล้วมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรในแต่ละประเภทของการไกล่เกลี่ยค่ะ
ครับแน่นอนฮะเราเป็นศาลนะครับประเภทคดีที่เราดำเนินการไกล่เกลี่ยเป็นหลักในปัจจุบันนี้เนี่ยเอ่อก็คดีที่เรารับฟ้องมาก็คือหลังจากที่ เรารับฟ้องมาแล้วเนี่ยเราก็จะจัดประเภทคดีเข้าไปสู่ระบบการไกล่เกลี่ยก็คือคดีที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีแต่อย่างไรก็ตามนะฮะในกระบวนการไกล่เกลี่ยเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะในเรื่องระหว่างการพิจารณาคดีเท่านั้นแหละมันมีในเรื่องของกระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องด้วยนะครับและกระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเนี่ยมีหลายกฎหมายหลายฉบับ นะครับกระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องในก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ย ข้อพิพาท สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เป็นการเอากฎหมายนั้นมาเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องซึ่ง ทำการเจรจาไกล่เกลี่ย สองประเภทคดีประเภทคดีแรกก็คือประเภทคดีแพ่งแต่เขากำหนดจำนวนทุนทรัพย์ไว้ไม่เกิน ห้าแสน บาทให้ไปทำการเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องประเภทคดีอาญาเขาก็คดีความผิดอันยอมความกันได้เข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยแต่ศาลแพ่งเราเนี่ยเรารับทำเฉพาะคดีแพ่ง ก็มีกฎหมายแก้ไขเพื่อรองรับในการเจรจาไกล่เกลี่ยในคดีแพ่งนะฮะก่อนฟ้องเนี่ยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ยี่สิบ ตรีเนี่ยมารองรับเพื่อดำเนินการเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง นะครับทีนี้ในการเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องของศาลแพ่งเราเนี่ยมันมีผลสัมฤทธิ์มากน้อยแค่ไหนผมจะอยากจะบอกเลยนะว่าการเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องของศาลแพ่งเนี่ยเราไม่กำหนดประเภทคดีเราทำทุกประเภทคดีที่เข้าสู่กระบวนการไม่กำหนดจำนวนทุนทรัพย์ไว้ ไม่ว่าจะมีทุนทรัพย์เท่าไหร่เรารับเข้ามาทำหมดเพราะฉะนั้นในเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าฤชาธรรมเนียมในเรื่องของค่าทนายความเนี่ยเราก็จะช่วยดูแลถือว่าในเรื่องของไม่มีทนายความก็มาเข้าเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทของศาลแพ่งได้เพราะฉะนั้นเป็นข้อดีของการเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ยี่สิบ ตีตรงนี้เนี่ยทุกประเภทคดีเดินเข้ามาหาเราถ้าจะมีกรณีพิพาทกันเกิดขึ้นเข้ามาหาเราเข้ามาปรึกษาที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยแล้วเราจะคอยให้คำปรึกษาคอยชี้แนะครับว่าอันเนี้ยเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้ไหมผลดีของการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตามมาตรา ยี่สิบ ตรีจะมีผลดีอะไรตรงนี้เนี่ยมันเป็นเป็นข้อที่อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับผู้รับฟังได้ทราบนะฮะว่าผลดีในการเจรจาไกล่เกลี่ยตรงนี้ตามมาตรา ยี่สิบ ตรีเนี่ยเพราะว่าทุกคนเข้ามาโดยไม่ต้องว่าจ้างทนายความไม่ต้องเสียค่าฤชาธรรมเนียมถ้าตกลงกันได้โดยทำสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ยจะมีผู้พิพากษาคอยตรวจดูสัญญาประนีประนอมยอมความให้กับท่าน ถ้าทำสัญญาประนีประนอมยอมความแล้วอยากจะให้ศาลมีคำพิพากษาหรือกรณีมีความจำเป็นที่จะให้ศาลมีคำพิพากษาศาลก็จะทำคำพิพากษาให้โดยไม่ต้องมีการฟ้องเสียค่าฤชาธรรมเนียมอะไรเลยนะครับถ้าคนใดคนหนึ่งที่ทำสัญญาประนีประนอมยอมความแล้วผิดเงื่อนไขผิดข้อตกลงในสัญญาประนีประนอมยอมความนั้น ก็ไม่จำเป็นจะต้องมายื่นฟ้องอีกสามารถเอาสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ยไปบังคับคดีได้เลยอันนี้เห็นไหมฮะว่าเป็นการข้ามขั้นตอนของกระบวนการฟ้องคดีที่เกิดขึ้นแล้วการบังคับคดีในสัญญาประนีประนอมยอมความตามมาตรา ยี่สิบ ตรีเนี่ยไม่ต้องเสียค่าฤชาธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้นเพราะนั้นเป็นผลดีกับคู่กรณีที่หากจะเกิดคดีเกิดขึ้นและจะเข้าสู่กระบวนการฟ้องเอามาเข้ามาคุยกับเราก่อนอย่าถึงขนาดฟ้องเพราะฟ้องแล้วมันจะก่อให้เกิดปัญหาถึงเรื่องประวัติในการถูกดำเนินคดีท่านจะไปทำงานก็อาจจะไปเขาที่ทำงานเขาอาจจะไปค้นประวัติของท่านบอกว่าเออเคยถูกฟ้องคดีที่ศาลนี้ศาลนี้มาก่อนเนี่ยอาจจะเป็นข้อพิจารณาที่เขาจะรับหรือไม่รับก็ได้ตรงนี้ถ้าเข้ามาสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อน ท่านไม่ถูกฟ้องนะครับมาเช็คประวัติท่านก็ไม่มีถูกฟ้องเป็นจำเลยนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นกระบวนการไกล่เกลี่ยตามมาตรา ยี่สิบ ตีตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งอย่างไรก็ตามถ้าท่าน ไม่สามารถเดินทางมาที่ศาลได้ที่ศาลแพ่งนะก็ใช้กระบวนการไกล่เกลี่ยแบบออนไลน์ซึ่งศาลยุติธรรมของเราเนี่ยได้มีการพัฒนาในระบบการไกล่เกลี่ยออนไลน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคู่ความไม่สามารถเดินทางมาได้อยู่เชียงใหม่คนหนึ่งอยู่สงขลาคนหนึ่งนะครับอยากจะเจรจาไกล่เกลี่ยท่านก็ออนไลน์เข้ามาหาเรานะครับมาเล่าให้ฟังว่าเออเรามีปัญหาเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราจะมีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับเรื่องการเจรจาไกล่เกลี่ยตรงนี้เข้ามารองรับเข้ามาปรึกษาเราก่อนแล้วเราก็จะแนะนำหรือชี้ช่องทางให้นะครับถ้ากรณีมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางมาครั้ง หนึ่งท่านอาจจะเดินทางมาก่อนแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็กลับไปอยู่ภูมิลำเนาของท่านกลับมาเจรจาไกล่เกลี่ยตรงนี้มันก็สะดวกผมว่าการเจรจาไกล่เกลี่ยแบบออนไลน์เนี่ยในเมื่อกฎหมายมันรองรับมาแล้วเนี่ยถ้าเราเราทำตรงนี้ให้เอ่อให้มันสำเร็จผล มันจะก่อให้เกิดความสะดวกท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับในเรื่องของการไกล่เกลี่ยออนไลน์ท่านมีระบบในเรื่องของแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็ได้นะครับในระบบของของศาลแพ่งเรานะฮะทั้งแอปพลิเคชัน ไลน์ ทั้ง Google Meet ตอนนี้ที่เราทำอยู่แล้วก็ Zoom เราก็ทำนะครับทุกระบบเนี่ยเราทำหมดขอให้คู่กรณีเนี่ยได้เข้ามาเจรจากันไม่ว่าจะแบบเผชิญหน้าหรือแบบไกล่เกลี่ยแบบออนไลน์นะครับตรงนี้ฮะ
ทีนี้เป็นข้อดีนะคะ เรื่องของการไกล่เกลี่ย เราก็จะได้เห็นอีกมุมมองอีกมิติหนึ่งของศาลว่าศาลไม่ได้มีแค่ภารกิจในการพิจารณาอรรถคดีเท่านั้น แต่ก็ยังมีภารกิจอีกส่วนหนึ่งคือในการดูแลประชาชนในเรื่องของการไกล่เกลี่ย ซึ่งท่านก็สามารถเลือกได้เลยว่าในลักษณะของท่านจะเป็นการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง การไกล่เกลี่ยแบบหลังฟ้อง หรือว่าเป็นรูปแบบการไกล่เกลี่ยออนไลน์เหมือนที่ท่านอาจารย์ได้กรุณากล่าวไว้เมื่อสักครู่ว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปก็อยากจะให้มาลองพูดคุยกันก่อนว่าท่านเหมาะกับแบบไหนมากที่สุด ทีนี้ค่ะก็พอทราบมาว่าทางศาลแพ่งก็มีโครงการดีๆสืบเนื่องมาจากเรื่องของการไกล่เกลี่ย ชื่อว่าโครงการ Smart Mediation อยากจะให้ท่านอาจารย์ได้ลองขยายความโครงการดีๆว่ามีโครงการแบบนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วใครที่จะเหมาะกับโครงการแบบนี้แล้วมีรูปแบบการจัดการยังไงคะ
โครงการ Smart Mediation นะครับที่ศาลแพ่งได้จัดตั้งขึ้นโดยท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งเนี่ยท่านเล็งเห็นว่าคู่ความที่เข้ามายื่นฟ้องคดีกับเราเนี่ยมีการเสียค่าขึ้นศาลเป็นจำนวนมากไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน สองแสน สามแสนบาทนะครับแล้วก็มานั่งพิจารณาพิพากษาคนที่จะต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับค่าขึ้นศาลต่างๆก็คือคนที่แพ้คดี นะครับศาลก็จะพิพากษาให้คนที่แพ้คดีเนี่ยชำระเงินด้วยชำระค่าขึ้นศาลและค่าฤชาธรรมเนียมต่างๆที่เกิดขึ้นที่ใช้ในกระบวนการพิจารณาคดีเงินต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นเงินที่ศาลเก็บไว้แล้วจะต้องส่งให้กับภาครัฐเป็นค่าฤชาธรรมเนียมจะต้องส่งให้กับภาครัฐและรัฐก็เอาไปใช้ประโยชน์ในในการบริหารงานของรัฐนะอย่างไรก็ตามเนี่ยท่านอธิบดีท่านเล็งเห็นว่าในเงินที่ส่วนนี้ที่เรามีสิทธิ์ที่จะเรียกเก็บจากคู่ความนะครับถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาได้เข้ามาเจรจากันและเราก็มีโครงการสักโครงการหนึ่งที่จะอำนวยความสะดวกในการเจรจานะครับคือเรามีโอกาสที่จะลดค่าขึ้นศาลให้เขาได้เนี่ยเราควรจะทำท่านก็มีแนวนโยบายอย่างนี้ท่านก็ดำริขึ้นมาบอกว่าเอ้ยลองเอ่อผมในฐานะที่เป็นผู้ดูแลศูนย์ไกล่เกลี่ยเป็นรองอธิบดีที่รับผิดชอบในศูนย์ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทของศาลแพ่งเนี่ยก็ไปลองดูโครงการซิว่าเราจะทำแบบไหนได้ก็จัดทำโครงการ Smart Mediation รักศาลร่วมใจไกล่เกลี่ยศาลสัมพันธ์ด้วยดีมีคืนค่าขึ้นศาลโครงการนี้มีผลประโยชน์กับคู่ความอย่างไร นะครับผลประโยชน์ที่คู่ความจะได้รับก็คือถ้าท่านโดยปกติแล้วในการพิจารณาพิพากษาคดีทั่วไปเนี่ยมีการสืบพยานกันไปแล้วเนี่ยแล้วมีการถอนฟ้องท่านก็จะได้รับคืนค่าขึ้นศาลเนี่ยกึ่งหนึ่งเสียมา หนึ่งแสน บาทท่านจะได้คืน ห้าหมื่น บาทเสียมา สี่แสน บาทท่านจะได้คืน สองแสน บาท นะฮะแต่โครงการนี้มาสนับสนุนในการเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อเปิดโอกาสให้คู่ความเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้เจรจาไกล่เกลี่ยกัน ท่านก็ทำโครงการนี้เกิดขึ้นมาโดยให้ ท่านบอกว่าไม่ไม่จำเป็นหรอกจะต้องไปเก็บค่าขึ้นศาลถึงครึ่งหนึ่งนะครับเพียงแค่เราเก็บไว้เพียงแค่สองร้อยบาทเนี่ยและนอกจากนั้นเนี่ยก็ให้เขา เอากลับคืนไปนะครับเพราะฝ่ายฝ่ายคนที่จะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องรับผิดในเรื่องค่าฤชาธรรมเนียมด้วยเนี่ยท่านก็บอกเอาตรงนี้แหละเป็นข้อดีที่เขาจะได้เอาไปคิดว่าเวลาเขาจะตกลงกันเนี่ยเขาจะได้รับคืนค่าขึ้นศาลอีกนะ นะครับมันก็เป็นข้อดีตรงนี้ที่ที่ประชาชนทั่วไปที่มาเสียค่าขึ้นศาลมาฟ้องคดีเนี่ยจะได้คืนค่าขึ้นศาลกลับไปศาลแพ่งเนี่ยมีโครงการนี้ผมว่าเป็นโครงการที่สนับสนุนให้คู่ความทั้งสองฝ่ายเนี่ยเข้าเจรจาได้ง่ายยิ่งขึ้นเพราะท่านได้คืนค่าขึ้นศาลอย่างเช่นมีอยู่เคสหนึ่งที่มาฟ้องกันแล้วเสียค่าขึ้นศาลไป สองแสน บาท นะครับสืบพยานมาได้ สี่ห้า ปากแล้วนะครับสืบพยานมาได้ สี่ห้า ปากแล้ว เราก็เสนอเงื่อนไขตรงเนี้ยเสนอแนวทางหรือข้อชี้แนะตรงนี้บอกว่าท่านจะไม่ไม่ไม่ลงมาเจรจาตกลงกันล่ะแล้วมีข้อดีว่าเออท่านจะได้คืนค่าฤชาธรรมเนียมไปนะศาลเราจะหักไปสองร้อยบาท นะครับเออเราจะคืนไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะดีกว่าไหมที่ถ้าไม่ได้เจรจาตกลงกันแล้วจะให้ศาลมีคำพิพากษาให้เสียค่าฤชาธรรมเนียมทั้งหมดเขาคู่ความเขาไปนั่งคิดดูบอกว่าเอ้ยก็ดีเหมือนกันนะเขาได้คืนเกือบ สองแสน บาทเขาก็เกิดเอาเงื่อนไขตรงนี้มาเป็นข้อเจรจาต่อรองกันทำให้คู่กรณีเนี่ยเขาถอนฟ้องกันไปแล้วเขาได้คืนค่าฤชาธรรมเนียมกันหมด นะครับจำเลยก็ไม่ต้องรับผิดชอบเขาถอนฟ้องบางเคสเขาก็ทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันนะพอทำสัญญาประนีประนอมยอมความค่าฤชาธรรมเนียมเนี่ยเขาไม่ไม่แทบจะไม่ต้องเสียเลยเสียแค่สองร้อยบาทเราสืบพยานมาเอ่อสามในสี่ของคดีสามในสี่ส่วนของคดีเราก็เก็บไว้แค่สองร้อยบาท เราเราคืนเกือบทั้งหมด สมัยก่อนเราจะคืนเจ็ดในแปด แปดในเก้า เจ็ดในแปดส่วนแปดในเก้าส่วนแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยศาลแพ่งได้เหมือนกับมีโปรโมชั่นให้ก็คือถ้ามาทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกโครงการเราทำระยะยาวนะฮะ นะครับถ้ามาทำในช่วงระยะเวลานี้เราจะคืนค่าขึ้นศาลให้ท่าน นะครับเหลือแค่สองร้อยบาท นะครับอันนี้เป็นข้อดีที่ฝ่ายที่จะต้องรับผิดในค่าฤชาธรรมเนียมเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเสียค่าฤชาธรรมเนียมเลยก็ได้ นะครับตรงนี้เป็นข้อดีของโครงการนะครับก็คือคืนค่าขึ้นศาลทั้งหมดนะครับ
เป็นโครงการที่สร้างสรรค์มาเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงเลยนะคะ การที่เราบางทีจะไป มีฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะ คือเข้าสู่กระบวนพิจารณาคดีเนี่ย บางทีอาจจะไม่ใช่ทางรอดสำหรับคู่ความทั้งสองฝ่าย แต่ว่าการที่ถอยมาคนละก้าวเนี่ย ก็จะได้รับประโยชน์ที่เท่าเทียมกัน และก็ยุติธรรมอย่างที่สุด เป็นการยุติอย่างแท้จริงโดยใช้กระบวนการไกล่เกลี่ย เพียงแค่ว่าท่านแค่ลองถอยกันคนละก้าว แล้วก็พูดคุยกัน ก็จะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ดี โดยที่มีการวางโครงการดีๆของศาลแพ่งนะคะ ช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการพูดคุยเป็นแพลตฟอร์มกลาง แล้วก็มีการคืนค่าขึ้นศาลด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะมองว่าโอ้โห เป็นความกันต้องเสียค่าขึ้นศาลเยอะ แต่พอมีโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมา กรณีเรื่องของเงินต่างๆเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เพราะว่าก็จะมีการคืนค่าขึ้นศาล สองร้อย บาท อย่างที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวไว้ค่ะ ทีนี้ท้ายที่สุดนี้อยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยฝากรายละเอียดสักนิดหนึ่งว่าไกล่เกลี่ยดียังไง แล้วทำไมเราเราต้องไกล่เกลี่ย แล้วทำไมศาลแพ่งถึงเลือกเป็นโครงการนี้เพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจอย่างแท้จริงค่ะ
ครับโครงการดีๆอย่างนี้เนี่ยอยากจะนำเสนอให้กับคู่ความที่เป็นคู่คดีกันนะฮะไม่ใช่เชิญชวนให้เขามาเป็นคดีกันที่ศาลนะครับคนที่มีคดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เสียค่าขึ้นศาลไว้แล้วนะครับถ้าเห็นโครงการนี้หรือได้รับฟังจาก Just Talk Just Tell นี้นะฮะเข้ามาสู่กระบวนการของเรานะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านจะได้คืนค่าขึ้นศาลเป็นกรณีพิเศษเราจะเก็บไว้แค่ สองร้อย บาทและเราจะคืนให้ท่านเกือบหมดนะครับตรงนี้เป็นข้อดีนะครับว่าถ้าให้เราตัดสินเนี่ยมันจะต้องมีข้อแพ้ข้อชนะของคดีเกิดขึ้นนะครับต้องมีการอุทธรณ์มีการฎีกาจะต้องเสียค่าขึ้นศาลในชั้นอุทธรณ์อีกเสียค่าขึ้นศาลในชั้นฎีกาอีกค่าขึ้นศาลมันจะทบทบทบไปเรื่อยๆแล้วท่านก็จะต้องเสียค่าขึ้นศาลเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าท่านยุติโดยวิธีการไกล่เกลี่ยตรงนี้เนี่ยคดีมันจะยุติที่ศาลชั้นต้นโดยเราไม่ได้คิดค่าขึ้นศาลท่านเลยนะฮะเก็บไว้เพียงแค่กฎหมายเขากำหนดไว้แค่นั้นเองนะครับแค่สองร้อยบาทแล้วเราก็จะคืนท่านให้เกือบหมดอันนี้เป็นภาคของความสมัครใจของคู่ความทั้งสองฝ่ายถ้าท่านตกลงกันแล้วจะไม่มีการอุทธรณ์ฎีกาท่านไม่ต้องเสียเงินเสียทองเสียเวลาที่จะต้องไปนั่งลุ้นอีกว่าศาลอุทธรณ์เขาจะตัดสินยังไงศาลฎีกาเขาจะตัดสินยังไงอันนี้เป็นข้อดีที่จะมีข้อยุติแล้วข้อตกลงของท่านเนี่ยสามารถตกลงตามเงื่อนไขบนภาคพื้นของความสมัครใจของท่านนะครับท่านสมัครใจตกลงกันแบบไหนถ้ามันไม่ฝ่าฝืนต่อกฎหมายไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนเราสามารถทำให้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ยี่สิบ ตี หรือว่าไกล่เกลี่ยในระหว่างพิจารณาแม้กระทั่งไกล่เกลี่ยหลังจากศาลมีคำพิพากษาแล้วนะฮะถ้าท่านไหนที่มีคดีที่อยู่ที่ศาลแพ่งนะครับมีการอุทธรณ์ฎีกาขึ้นไปแล้วมายื่นคำร้องที่ศาลแพ่งเราขอเอาคดีเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยเราก็สามารถทำให้ได้ตรงนี้เชิญชวนแล้วครับคู่ความที่มีการฟ้องคดีที่ศาลแพ่งเรานะครับเข้ามาสู่ระบบการไกล่เกลี่ยและระงับข้อพิพาทของเราเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับเชิญชวนทุกท่านครับ
เป็นโครงการดีๆที่สร้างสรรค์โดยศาลแพ่งเป็นศาลยุคใหม่ที่การให้บริการประชาชนแบบเชิงรุกเชิญชวนทุกท่านนะคะมาเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยและเข้าสู่โครงการดีๆตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้าเลยยังมีเวลาตัดสินใจอยู่นะคะเป็นการที่คู่ความทั้งสองฝ่ายหรือคู่กรณีทั้งสองฝ่ายสามารถออกแบบดีไซน์ได้เองเลยว่าอยากจะให้ข้อตกลงหรือว่าอยากจะให้ปัญหาหรือข้อขัดข้องต่างๆของท่านยุติอย่างไรค่ะในวันนี้นะคะก็จะได้เห็นนโยบายดีๆของศาลแพ่งซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของท่านประธานศาลฎีกานะคะเป็นนโยบายดีๆและเป็นโครงการดีๆที่สอดรับจริงๆกับเรื่องที่ว่ารักศาลร่วมใจรับใช้ประชาชนค่ะและในวันนี้ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์สุวิชาสุขเกษมหทัยที่ท่านสละเวลามาพูดคุยถึงโครงการดีๆของเราในวันนี้เป็นการแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับประชาชนค่ะหวังว่าจะมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านอาจารย์อีกนะคะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ท่านสามารถรับฟัง ซี โอ เจ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ซี โอ เจ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป